นนทบุรีอีกหนึ่งจังหวัดใกล้กรุงเทพมหานคร มากมายด้วยที่เที่ยว วัดเก่านามระบือ ร้านอาหารริมแม่น้ำเจ้าพระยา สัมผัสวิถีชีวิตริมน้ำกับตลาดชุมชน คลิปนี้เที่ยวไทยกันเรารวมจุดเช็คอินที่เที่ยวที่กินที่พักในจังหวัดนนทบุรี จะมีที่ไหนกันบ้าง ติดตามชมกันได้เลยครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ช่องเที่ยวไทยกันด้วยนะครับ ไปชมกันครับนนทบุรี
เรามาเปิดคลิปเที่ยวนนทบุรีนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านเฮียสี่บะหมี่เกี๊ยวครับ ร้านนี้นั้นก็อยู่ในจังหวัดนนทบุรีนะครับ ก็จะเป็นพวกบะหมี่เกี๊ยวครับ บะหมี่เกี๊ยวนั้นสูตรภัตตาคารนะครับ สูตรเก่าแก่ 30 ปีครับ เดี๋ยวเราเข้าไปทานครับที่เฮียสี่บะหมี่เกี๊ยวครับ อันนี้เป็นเกี๊ยวน้ำหมูแดงหมูกรอบครับ แล้วก็อันนี้เป็นบะหมี่เกี๊ยวหมูแดง บะหมี่หมูแดงหมูกรอบ แล้วก็อันนี้เป็นบะหมี่หมูแดงครับ จานแรกเป็นข้าวหมูแดงนะครับ จานนี้ราคา 60 ครับ หมูแดงราดน้ำมาฉ่ำๆเลยครับ ชิ้นใหญ่นะครับ หมูแดง ครับ อันนี้เป็นบะหมี่หมูแดงหมูกรอบนะครับ เส้นนั้นก็แบบบะหมี่ฮ่องกงเลยครับ แล้วก็ของที่ร้านก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ ทานกับบะหมี่หมูแดงหมูกรอบครับ เส้นน่ากินอ่ะ
เส้นน่ากินเส้นไข่อะ
บะหมี่ของทางร้านเฮียสี่เป็นบะหมี่ไข่นุ่มสไตล์บะหมี่ฮ่องกง มาพร้อมกับหมูแดงหมูกรอบเกี๊ยวกุ้งตัวใหญ่ และน้ำราดที่เป็นตำรับภัตตาคารสูตรเก่าแก่กว่า 30 ปี
ตอนนี้เราก็เติมพลังเสร็จแล้วก็มากันที่นี่ครับ เรามาไหว้ขอพรเอาฤกษ์เอาชัยครับ กันที่ศาลหลักเมืองนนทบุรีครับ เดี๋ยวเราเข้าไปครับที่ศาลหลักเมืองนนทบุรีครับ ก็อยู่ติดในส่วนของรถไฟฟ้าเลยนะครับ นี่ครับศาลหลักเมืองนนทบุรี อยู่เยื้องๆข้างๆครับกับที่เมื่อสักครู่เราไปทานครับที่เฮียสี่ครับ เดี๋ยวเราไหว้ขอพรกันครับ ที่ศาลหลักเมืองนนทบุรีครับ
ศาลหลักเมืองนนทบุรีแต่เดิมจะอยู่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา ในสมัยรัชกาลที่ 4 ทรงโปรดเกล้าให้ย้ายที่ตั้งเมืองนนทบุรีกลับมา ศาลหลักเมืองนนทบุรีเป็นที่เคารพของชาวเมืองนนท์ที่ได้คอยปกปักคุ้มครองรักษาบ้านเมืองและประชาชนให้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข
เราก็ขอพรที่ศาลหลักเมืองเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ครับศาลหลักเมืองก็จะมีด้านในนะครับ แล้วก็จะมีด้านนอกครับ ด้านในก็อยู่ใน อาคารศาลาทรงจตุรมุขนะครับ แล้วก็มีด้านนอกที่สามารถผูกผ้าสีได้ครับ ด้านในนั้นก็ห้ามปิดทองนะครับ เดี๋ยวเราจากตรงนี้ครับเราจะไปเช็คอินกันที่โรงแรมครับ อยู่ใกล้ๆของเราเลยครับ เดี๋ยวไปเช็คอินครับที่โรงแรมไมด้าโฮเทลงามวงวานครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงแรมไมด้าโฮเทลงามวงวานแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คอินกันครับที่โรงแรมไมด้าโฮเทลงามวงวานครับ
ไมด้าโฮเทลงามวงวานโรงแรมที่พักในตัวเมืองนนทบุรี อยู่ติดถนนงามวงวานเดินทางสะดวก ใกล้รถไฟฟ้า2สาย ใกล้ห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์และเซ็นทรัล ใกล้สถานที่ราชการกระทรวงสาธารณสุข ศูนย์ราชการจังหวัดนนทบุรี โรงแรมตกแต่งสไตล์โมเดิร์นสำหรับคลิปรีวิวโรงแรมได้ทำแยกไว้ให้แล้วนะครับ สามารถชมได้ในช่องเที่ยวไทยกันเลยครับ
ตอนนี้เราก็มากันที่วัดชมภูเวกนะครับ หรือว่าวัดชมพูวิเวกครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวัดเก่าแก่ครับของ จังหวัดนนทบุรีเลยนะครับนี่ครับด้านหน้าของเราก็เป็นในส่วนของพระเจดีย์ครับทรงมอญครับ แล้วก็ทางด้านในก็เป็นพระอุโบสถนะครับขวามือคือ พระอุโบสถหลังเก่าครับแล้วก็ซ้ายมือเป็นพระอุโบสถหลังใหม่นะครับ ส่วนของขวามือนั้นก็เป็นพระอุโบสถ ทรงมหาอุดครับ นี่ครับให้ชมเจดีย์ทรงมอญนะครับ วัดนี้นั้นก็สร้างในสมัย กรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะครับโดยชาวมอญครับที่อพยพมาจากพม่าครับก็ได้มาสร้างวัด แห่งนี้ครับ นี่ครับอุโบสถหลังเก่ากับอุโบสถหลังใหม่ครับเดี๋ยวเราเข้าไปภายในกันครับ เดี๋ยวเราเข้ามาภายในพระอุโบสถหลังเก่ากันนะครับเป็นอุโบสถเก่าแก่ครับทรงมหาอุดนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาภายในกันครับภายในนั้นก็มีจิตรกรรมฝาผนังที่งดงามนะครับ นี่ครับเปิดเวลา 8 โมงปิดเวลา 5 โมงครับ เดี๋ยวเราเข้ามา ชมภายในกันครับ นี่ครับจิตรกรรมฝาผนังนะครับ เดี๋ยวเราขอพรไปพร้อมๆกันครับ
อุโบสถหลังเก่ารูปแบบสถาปัตยกรรมในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เป็นอุโบสถมหาอุด คือมีประตูเพียงด้านเดียว ภายในมีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่งดงาม โดยช่างสกุลนนทบุรี สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลาง มีภาพพระแม่ธรณีบีบมวยผม ที่ว่ากันว่าเป็นภาพที่สวยงามที่สุดในโลก เดี๋ยวเราขอพรพระภายในพระอุโบสถหลังเก่าไปพร้อมๆกันครับ
เดี๋ยวเราเข้ามาชมภายในกันครับตรงนี้จะอยู่บริเวณด้านหลังของพระอุโบสถหลังเก่านะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราขอพรไปพร้อมๆกันครับ พระมหาจักรพรรดิครับ เดี๋ยวเราเดินมาต่อบริเวณนี้นะครับจะเป็นมณฑปพระพุทธบาทครับเดี๋ยวเราขึ้นมากันครับมณฑปพระพุทธบาทก็จะอยู่ด้านหลังของวิหารพระมหาจักรพรรดิเลยนะครับ นี่ครับเรียงกันครับตั้งแต่เจดีย์ทรงมอญ แล้วก็มีพระอุโบสถหลังเก่านะครับแล้วก็ ตรงนี้เป็นพระอุโบสถ วิหารครับพระมหาจักรพรรดิแล้วตรงนี้ก็เป็น วิหารพระพุทธบาทมณฑปพระพุทธบาทครับเดี๋ยวเราเข้ามากันครับที่มณฑปพระพุทธบาทครับ นี่ครับ มณฑปพระพุทธบาท เดี๋ยวเราขอพรไปพร้อมๆกันครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่พระอุโบสถหลังใหม่นะครับก็อยู่ติดกับพระอุโบสถทรงมหาอุดครับ นี่ครับพระอุโบสถทรงมหาอุดหลังเก่านะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นหลังใหม่ครับเดี๋ยวเราเข้ามาภายในกันครับ
ภายในพระอุโบสถหลังใหม่ที่อยู่ติดกับพระอุโบสถหลังเก่าประดิษฐานหลวงพ่อชนะมารเป็นพระประธานศิลปะสุโขทัยและบริเวณด้านข้างประดิษฐานพระแม่ธรณีบีบมวยผมเดี๋ยวเราขอพรกันครับ
บริเวณอุโบสถหลังใหม่นะครับก็สามารถเดินลอดใต้โบสถ์ได้ครับเดี๋ยวเราเดินมาดูกันครับ ลอดใต้โบสถ์อุโบสถหลังใหม่นะครับ นี่ครับตรงนี้ก็เป็นลูกนิมิตครับ ตรงนี้บริเวณด้านใต้นะครับ ครับเข้ามาก็จะมีเป็นรูปเหมือนของ นี่ครับหลวงพ่อคูณครับ รูปเหมือนหลวงปู่แหวนครับหลวงปู่สดนี่ครับก็จะเป็น พระเกจิอาจารย์นะครับ อยู่บริเวณด้านใต้โบสถ์ครับ นี่ครับหลวงพ่อเงินครับวัดบางคลานหลวงพ่อโต แล้วก็หลวงปู่โทษครับหลวงปู่ทวดครับ
ไหว้พระขอพรทำบุญที่วัดชมภูเวกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทานอาหารกันต่อครับร้านอยู่ไม่ไกลครับจากวัดชมภูเวกไปกันครับ
ตอนนี้เราก็มากันหนึ่งที่ร้านอาหารบ้านระเบียงน้ำแล้วนะครับก็สามารถจอดรถบริเวณลานจอดครับตรงวัดแคนอกครับแล้วก็นั่งเป็นรถกอล์ฟเข้ามานะครับ นี่ครับจะถึงแล้วครับที่ร้านอาหารบ้านระเบียงน้ำครับ มาถึงกันแล้วครับร้านอาหารบ้านระเบียงน้ำเดี๋ยวเราเข้าไปทานกันครับ ขอบคุณครับ
ร้านอาหารบ้านระเบียงน้ำ River Tree House ร้านอาหารบรรยากาศอบอุ่นริมแม่น้ำเจ้าพระยาตัวร้านเป็นบ้านไม้ริมน้ำให้ความรู้สึกเหมือนมาทานอาหารบ้านญาติริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ชามแรกนะครับอันนี้เป็นแกงส้มชะอมกุ้งครับกุ้งตัวใหญ่มากครับนี่ครับมาเป็นหม้อไฟนะครับแล้วก็อันนี้เป็นใบเหลียงผัดไข่ครับเป็นเมนูอาหารใต้นะครับใบเหลียงผัดไข่ อันนี้เป็นน้ำพริกลงเรือนะครับนี่ครับน้ำพริกลงเรือแล้วก็อันนี้เป็นส้มตำไทยครับ อันนี้เป็นสลัดคอหมูย่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลากระพงเผาเกลือนะครับ เมนูนี้ก็จะเป็นผักสองหอมนะครับเนี่ยกุ้งของที่ร้านตัวใหญ่มากครับแล้วก็อันนี้เป็นยำส้มโอนะครับยำส้มโอกุ้งครับ เมนูนี้ก็จะเป็นปลาดุกฟูส้มตำครับส้มตำปลาดุกฟูครับเมนูนี้ครับ มาอีกเมนูแล้วครับเมนูนี้จะเป็นหมูย่างจิ้มแจ่วครับ
ร้านอาหารบ้านระเบียงน้ำเป็นร้านอาหารเก่าแก่เปิดมาแล้ว 20 กว่าปีตั้งแต่ปี 2545 เมนูของร้านอาหารบ้านระเบียงน้ำทางร้านคัดสรรเครื่องปรุงและวัตถุดิบที่มีคุณภาพทำให้ได้รสชาติอร่อยและกลมกล่อมโดยปราศจากผงชูรสและสารเคมีปรุงแต่ง
ใบเหลียงรสชาติดีนะ ใบเหลียงอร่อย
ร้านอาหารบ้านระเบียงน้ำนั้นก็อร่อยทุกเมนูเลยนะครับ วัตถุดิบนั้นคุณภาพอย่างเช่นกุ้งนั้นก็สดสะอาดแล้วก็ตัวใหญ่ครับ ราคาก็ไม่แพงนี่ครับ ต้องมาซ้ำอีกรอบเลยครับที่ร้านอาหารบ้านระเบียงน้ำ River Tree House
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ท่าเรือเกาะเกร็ดนะครับ เราจะข้ามไปกันที่เกาะเกร็ดครับ วัดปรมัยยิกาวาสนะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามเรือไปกันครับ ก็สามารถจอดรถบริเวณวัดได้ครับ ค่าจอดรถนั้นอยู่ที่ 30 บาทนะครับ แล้วก็นั่งเรือข้ามไปครับ เรือนั้นก็นี่ครับ เปิดตั้งแต่เวลา 6:30 ถึง 3 ทุ่มครับ เดี๋ยวเราไปกันครับที่วัดปรมัยยิกาวาสครับ เดี๋ยวเราข้ามเรือไปกันครับนี่ครับ เรือข้ามฟากนะครับ ข้ามไปฝั่งตรงข้ามครับ วัดปรมัยยิกาวาสนะครับ เกาะเกร็ดนี่ครับ บรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยาครับ แล้วก็เป็นเรือข้ามฟากนะครับ เดี๋ยวเราไปกันครับ เราก็ข้ามมาฝั่งวัดปรมายิกาวาสแล้วนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราเข้ามาภายในพระอุโบสถกันครับ เข้าไปไหว้หลวงพ่อพระประธานภายในพระอุโบสถกันครับ ที่วัดปรมายิกาวาสครับ พระอุโบสถนั้นก็จะเป็นแบบ ทรงมหาอุดนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกันครับ
วัดปรมายิกาวาสวรวิหาร พระอารามหลวงชั้นโทชนิดวรวิหาร มีชื่อในภาษามอญว่า เพียมูเกียเติ้ง วัดแห่งนี้เป็นหนึ่งในวัดสำคัญของจังหวัดนนทบุรี
นี่ครับเดี๋ยวเรามาที่ไฮไลท์นะครับที่เจดีย์มุเตาครับซึ่งเป็นเจดีย์ที่จำลองมาจากที่หงสาวดี
บรรจุพระบรมสารีริกธาตุเอาไว้ตั้งแต่สมัยนั้นเป็นต้นมา ซึ่งในสมัยนั้นก็คงไม่ได้ทำบันทึกกันเอาไว้เป็นประวัติกัน
ประเทศพม่านะครับนี่ครับอยู่ด้านหน้าของเราครับ เป็นเจดีย์ทรงรามันครับ
ก็จะเริ่มมาทำกันตั้งแต่เสด็จพ่อร .5 เสด็จขึ้นมา
ผูกด้วย ห่มด้วยผ้าสีแดงนะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของรามันครับเดี๋ยวเรา
บูรณปฏิสังขรณ์วัดปรมัยเป็นพระองค์แรกๆในยุคนั้น
ขอพรครับ อันนี้ก็เป็นไฮไลท์ของวัด
เมื่อหลายร้อยปีที่ผ่านมากัน
ปรมายิกาวาสเลยนะครับพระเจดีย์มุเตาครับ เดี๋ยวเรา ขอพรครับ
มีงานมีการแล้วก็ปิดด้วยทองแผ่นเล็กๆได้หลังจากเคลือบน้ำยาเสร็จเป็นที่เรียบร้อย โอเงินก็พ่อมีทองก็แม่
เดี๋ยวเรามาเดินวนรอบเจดีย์มุเตากันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราขอพรอธิษฐานไปพร้อมๆกันครับ
เรามาวัดปรมัยนี่บางทีกัน ถวายเงินกับพ่อกับแม่เลย
เจดีย์มุเตาครับริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับ
แม่
ที่วัดปรมายิกาวาสครับ ก็เป็นสัญลักษณ์ของวัดแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดนนทบุรีเลยนะครับ เจดีย์
พ่อแม่
มุเตาครับ
เกิดธรรมะ
ภายในนั้นก็บรรจุพระบรมสารีริกธาตุอยู่นะครับ ในหลวงรัชกาลที่ 5 นั้นได้มาบรรจุเอาไว้ครับ
พระเจดีย์มุเตา พระเจดีย์เก่าแก่อายุกว่า 300 ปี สร้างตั้งแต่สมัยปลายกรุงศรีอยุธยา ตั้งอยู่บริเวณปลายแหลมของเกาะเกร็ด แต่เดิมเป็นเจดีย์ตั้งตรง แต่ช่วงปีพ.ศ. 2434 น้ำกัดเซาะตลิ่งทำให้เจดีย์ทรุดตัวและเป็นเจดีย์เอียงดังที่เราเห็นในปัจจุบัน
บริเวณด้านข้างนะครับ ก็จะมีเป็นตลาดครับภายในวัดปรมายิกาวาสด้วยนะครับ ก็มีขายของกินของฝากเสื้อผ้าครับ ก็สามารถมาเดินได้นะครับ เมื่อสักครู่เราก็ได้ให้อาหารปลาที่ท่าเรือด้วยครับ ก็มีจุดให้อาหารปลานะครับ ขนมปังอาหารปลานั้นก็สามารถมาซื้อของวัดได้เลยครับ ตรงบริเวณวัดนะครับ ก็สามารถเดินมาที่ตลาดชุมชนหมู่บ้านโอ่งอ่างได้ครับ ก็อยู่ติดกับบริเวณด้านหลังที่เมื่อกี้เราเดินมาเลยครับนะครับ ตลาดชุมชนบ้านโอ่งอ่าง เกาะเกร็ดครับหมู่ 7 ก็จะมีขายของนะครับ
ตลาดชุมชนหมู่บ้านโอ่งอ่าง Koh Kret ตลาดที่อยู่ติดกับวัดปรมายิกาวาสวรวิหาร เริ่มตั้งแต่บริเวณวัดปรมายิกาวาสลัดเลาะไปจนถึงวัดเสาธงทอง บรรยากาศบ้านเรือนที่ตั้งอยู่ริมน้ำทำให้ได้สัมผัสวิถีชีวิตชาวมอญที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ตลอดสองฝั่งมีร้านค้าร้านขายขนม ขนมไทยขนมโบราณอาหารสินค้าโอท็อปของฝากมากมาย
ตอนนี้เราก็มากันที่อีกหนึ่งวัดนะครับ ในจังหวัดนนทบุรีเป็นวัดสำคัญวัดเก่าแก่ครับ เรามากันที่วัดตำหนักใต้ครับ
ตอนที่เรามาพระอุโบสถนั้นปิดนะครับ เลยพาเข้าไปชมภายในไม่ได้ครับ มาต่อกันที่วัดทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาเรามากันที่วัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหาร วัดเก่าแก่ศิลปะไทยจีนริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันตก สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 เมื่อปีพ.ศ. 2390 แต่กว่าจะสร้างเสร็จก็อยู่ในสมัยรัชกาลที่ 4
ครับวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับ เป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวครับรัชกาลที่ 3 ทรงสร้างขึ้นเป็นวัดสุดท้ายในรัชกาลครับ ก่อนที่พระองค์ท่านจะสวรรคตนะครับ
พระอุโบสถวัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหารสร้างแล้วเสร็จในปีพ.ศ. 2394 ภายในประดิษฐาน พระพุทธมหาโลกาภินันทปฏิมา พระพุทธรูปปางมารวิชัย หล่อด้วยทองแดงทั้งองค์ เดี๋ยวเราสักการะขอพรไปพร้อมๆกันครับ บริเวณด้านหลังของพระอุโบสถจะเป็นพระเจดีย์ พระเจดีย์ศิลปะแบบลังกาก่ออิฐถือปูนทรงกลม
คืนนี้เรามาทานข้าวต้มทะเลนะครับ ก็เป็นเจ้าดังเจ้าเก่าแก่ครับของจังหวัดนนทบุรีเลยครับ ติดถนนรัตนาธิเบศรเลยครับ เรามากันที่ร้านตันหยง ข้าวต้มทะเลครับ เดี๋ยวเราเข้าไปทานครับ ร้านนี้เปิดมาแล้ว 30 กว่าปีนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปทานครับ ร้านตันหยง ข้าวต้มทะเลครับ มาแล้วครับนี้เป็นข้าวต้มปลาครับ มีข้าวต้มปลานะครับนี่ครับ ชามละ 55 ครับ แล้วก็อันนี้เป็นข้าวต้มบะเต็งครับ ชามละ 55 เหมือนกันครับ
ตันหยง ข้าวต้มทะเลร้านข้าวต้มเก่าแก่ในย่านรัตนาธิเบศร์วัตถุดิบของทางร้านคุณภาพมาก เนื้อปลาเป็นชิ้น กุ้งตัวใหญ่สดๆไม่คาว บะเต็งสูตรพิเศษของทางร้านรสชาติหอมอร่อย น้ำซุปเบาๆกลมกล่อมทานกับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวลงตัวมาก ร้านตันหยงปัจจุบันเป็นรุ่นที่ 2 แล้ว เป็นร้านข้าวต้มในตำนานย่านรัตนาธิเบศร์ที่ห้ามพลาด เป็นยังไงกันบ้างครับจังหวัดนนทบุรีที่มากมายด้วยวัดเก่าแก่ อาหารการกิน วิถีชีวิตริมแม่น้ำเจ้าพระยา ที่น่ามาสัมผัสและเรียนรู้กันเลยใช่ไหมครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องเที่ยวไทยกันจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา